คุณผู้ชมที่เชียงใหม่ตอนนี้บางจุดสถานการณ์ยังคงวิกฤตอยู่นะฮะ อย่างที่วัดดอนจันทร์คุณผู้ชมเมื่อวานนี้ได้มีการประสานเข้ามาทางเนชั่นกรุ๊ปนะฮะ บอกเข้าไปช่วยเหลือฟื้นฟูหน่อย เพราะว่าตอนนี้เหมือนว่ากระทบการดูแลเด็กนะฮะกว่า เจ็ดร้อย ชีวิต
ค่ะ
น้ำยังท่วมขังอยู่เลยคุณผู้ชมฮะ เมื่อวานนี้วัดดอนจันทร์นะฮะตำบลท่าศาลาอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะฮะ ซึ่งทางวัดมีการประสานงานมาที่มูลนิธิเนชั่นแล้วทางเนชั่นทีวีโดยคุณวิชาธรวงพันธ์รองบรรณาธิการบริหารเนชั่นทีวีได้ประสานกับทางเจ้าอาวาสเพื่อเข้ามาช่วยเหลือฟื้นฟูภายใต้โครงการเนชั่นปันน้ำใจช่วยภัยน้ำท่วมเพราะว่าวัดดอนจันทร์นอกจากจะมีพระสงฆ์สามเณรกว่าร้อยรูปแล้ววัดยังอุปการะเด็กกำพร้าด้วยเด็กด้อยโอกาส
ค่ะ
เด็กที่พ่อแม่ทอดทิ้งตั้งแต่หนึ่งขวบไปจนถึงยี่สิบสามปีส่งเรียนจนจบให้มีที่อยู่ที่กินอีกทั้งหมดเนี่ยนะฮะเจ็ดร้อยห้าสิบหกชีวิตด้วยกันเนี่ยนะฮะและเมื่อวานนี้นักข่าวของเราคุณเนเน่อโนไทยสกุลทองได้ลงพื้นที่ไปยังวัดดอนจันทร์ไปสำรวจความเสียหายหลังน้ำลดส่วนพระสงฆ์สามเณรยังคงทำความสะอาดในส่วนของพระทั้งวิหารและก็อาสาอาสนะด้วยนะฮะที่อยู่ภายในพระอุโบสถซึ่งอาสนะก็โดนน้ำท่วมเสียหายไปเกือบหมดส่วนพื้นที่สำหรับดูแลเด็กๆทั้งหมดเจ็ดร้อยห้าสิบหกคนวันนี้เด็กๆก็ช่วยกันทำความสะอาดอาคารที่พักอาศัยแล้วก็เก็บข้าวของที่พังเสียหายออกมาทิ้งทั้งเตียงนอนบ้างล่ะฟูกที่นอนและอุปกรณ์ที่อยู่ในครัวเพราะน้ำท่วมไปหมดเลยทีนี้คุณผู้ชมฮะคุณมาลาสายฟ้าเป็นครูพี่เลี้ยงและกรรมการวัดดอนจันทร์บอกแบบนี้ฮะขนมนมที่ยังเหลือ
ค่ะ
พอแค่เลี้ยงเด็กอ่ะเจ็ดร้อยกว่าคนแค่หนึ่งมื้อเท่านั้นเองฮะ
ค่ะ
มันเป็นโซนเก็บอาหารพวกเหมือนอาหารแบบกระเทียมหอมพวกนี้เป็นที่เราไปนำไปปรุงอาหาร แล้วก็จะเป็นพวกที่แบบเป็นนมที่เราใช้ในการปรุงอาหารเป็นโซนเก็บของสดด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือ
ไม่มีแล้ว <laughs> ไม่เหลือ
อาหารอะไรต่างๆลอย
ไม่มีแล้วค่ะ มันกล่องถ้าเป็นนมกล่องเนี้ยมันก็จะเปื่อยมันก็ไม่สามารถใช้งานต่อได้ให้น้องทานได้อย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ที่เก็บเก็บไว้นี่มันเหลืออะไรบ้าง
ตอนนี้เหลือแต่เป็นพวกไมโลโอวัลตินเหมือนแบบน้ำแดงพวกนี้ใช่ค่ะ มันก็จะเป็นขวดเป็นแก้วที่มันสามารถลอยน้ำได้ ปกตินี่ถ้าเราสมมติว่าเนี่ยเราจะกะไว้แล้วว่าเป็นกี่มื้อกี่มื้อต่อกี่มื้อ อันนี้ได้เฉพาะแค่มื้อเดียว
สำหรับเลี้ยงเด็กเจ็ดร้อยกว่าคนแค่หนึ่งมื้อเท่านั้นเองคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
ขณะเดียวกันเจ้าอาวาสวัดดอนจันทร์ครับบอกครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่น้ำท่วมวัดดอนจันทร์ไม่เคยมีในประวัติศาสตร์และหลังน้ำลดเนี่ยความเสียหายมันก็ตามมาเยอะเสียเหลือเกินทางวัดต้องการเร่งด่วนก็คืออยากจะได้ที่นอนฟูกแล้วก็สิ่งอื่นๆที่เด็กต้องใช้ในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าอาหารการกินรวมถึงตู้แช่ห้าร้อยกิโลกรัมเพื่อเอาไว้ใส่ของสดเนี่ยนะฮะและคาดว่าการซ่อมแซมฟื้นฟูต่างๆของทางวัดจะต้องใช้ระยะเวลาประมาณสักสามเดือนกว่าจะปรับปรุงเนี่ยแทบจะทุกอย่างเลย นอกจากนี้ทางวัดก็มีการเตรียมนะฮะสร้างอาคารหนึ่งหลังเพื่อเอาไว้แยกรักษาเด็กป่วยมาพักฟื้นตอนนี้มีปัจจัยอยู่ประมาณสักเจ็ดแสนกว่าบาทคงต้องเริ่มก่อสร้างเท่าที่มีไปก่อนแต่ราคารวมๆเนี่ยทั้งหมดประมาณสักสามล้านเลยนะก็ยังขาดแคลนปัจจัยสนับสนุนนะฮะซึ่งท่านเจ้าอาวาสก็บอกอีกขอขอบคุณทางเนชั่นมากๆเลยที่เข้ามาให้การช่วยเหลือในครั้งนี้ฮะ
เนชั่นก็ดีได้ได้อยู่รู้เรื่องวัดดอนจันทร์ก็ดีไม่รู้วัดดอนจันทร์ก็ดีเคยมาก็ดีไม่เคยมาก็ดีถ้ามีโอกาสถ้าเนชั่นเสนอรายการไปแล้วก็ขอเมตตาสนับสนุนส่งเสริมเนชั่นที่เพื่อเป็นภาระให้เป็นกระบอกเสียงให้กับเด็กกำพร้าวัดดอนจันทร์ก็ขอให้พี่น้องร่วมประเทศที่ฟังเนชั่นดูเนชั่นได้เมตตาส่งเสริมเนชั่นที่ได้มาเกื้อกูลวัดดอนจันทร์ถือว่าวัดดอนจันทร์ลำบากพอสมควรก็คือลำบากหลังน้ำท่วมกินก็เป็นภาระจะต้องเอาปัจจัยได้มาซ่อมแซมนี่ก็ลำบากดัง
เราเน้นย้ำเราช่วยเหลืออย่างเต็มที่นะครับทีนี้คุณผู้ชมฮะหากจะร่วมสมทบทุนเพื่อช่วยเหลือเนี่ยนะฮะสามารถทำได้อยู่นะฮะผ่านทางบัญชีมูลนิธิเนชั่นธนาคารกรุงศรีอยุธยาเลขที่บัญชี สาม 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 ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สาม เก้า เก้า หก หรือธนาคารกสิกรไทยเลขที่บัญชี หนึ่ง เก้า สอง สาม ห้า เก้า เจ็ด แปด สอง ศูนย์ ครับ